Good morning ค่ะ เตรียมอาหารสำหรับคุณสามีเสร็จแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็กำลังปั่นผ้าทำงานให้คุณสามีนะชุดทำงานนะ อืม เดี๋ยวรอให้คุณสามีสุดที่รัก ตื่น ก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้เหนื่อยเนาะเพลีย ก็ให้พักผ่อนก่อนนะ เดี๋ยวตื่นขึ้นมาเราทอดไข่ยางมะตูมร้อนๆเสิร์ฟคุณสามีนะเนาะเนาะ แล้วก็ วันนี้มีครบทุกอย่างแหละนะ ของคาวของหวาน โอ้ยแหลม นะจ๊ะ เดี๋ยว ผ้าปั่นเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไป ตากผ้ากันก่อน เนาะตากผ้ากันก่อน เมื่อคืนนี้ฝนตกอุตส่าห์ซักผ้าเช็ดรถ ตากไว้ให้คุณสามีนะ เช้ามาเปียกออดยอด เปียกเบิดเลยเนาะจ้ะ โอเค โอเค อืม กาแฟหมด ครีมหมด เดี๋ยวขอตังค์คุณสามีไปซื้อ I love you นะคะที่รัก นอนพักผ่อนให้สบายนะจ๊ะ เดี๋ยวเมียจะ เอาผ้าไปตากนะจ๊ะ นะเดี๋ยวแดดมันประมาณว่าหุบหุบโผล่โผล่นะคะ I love you ค่ะที่รัก